สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อย,ยินดีตอนทับเขาสู่สองบ้านไหนคือเก่าพี่น้องเลยเมื่อวีพี่น้องเลยร้านกับเอื่กับหมาพี่น้องสายป่านมาหอดบาน่เด้อพี่น้องเลยกำลังมาหอดบางยานี่ยแหละพอดีมือน,นี้เขาสิออกไปนอกคือเก่าพี่น้องมือน,นีก็เอือยมากแต่ไท่ไหนเนาะ มากับห้านสายป่านก็คือสีแค่แน่แหละพี่น้องเอยหลังจากกันเื่อยเป็นไปไทยได้ประมาณเกือบสองเดือนประมาณเดือนกัวเกือบสองกะหูซึสว่าอยู่บ้านเงียบเงียบพี่น้องเลยพอแม่กับพ่มีคนปากหนมัมนนะปกติกับเบาน้ำล้านมีด้านอยู่กับพ่อได้เบาน้ำร้านเนี่ยส่วงเกิดไปกับสิเป็นเงาเงาเนี่ยพี่น้องเลย <laughs> บ่อไรก็ บัจักที่เบาเนาะเป็นฤอสีเป็นเงาเงาเนี่แต่วันนี้อันด้านกเ็เหื่มากอะคือสีใครแน่บานนี้พี่น้องคือสีงเงียบเมื่อนี้่ก็เลยว่าสีออกไปนอกคือเก่าพี่น้องเนยออกไปเดินกับไอ้คำสีกับไอ้พิ่งเนาะเดี๋ยวบนนี้ว่าสีโอกล่องเนาะสีฮ้าเบิ้งน้ำใหม่ ออกไปแกงกินกินแรงเนาะอยู่คนพี่น้องพอดีซีห้าหน่อใม่แล้วก็ไปหาหรอกเบิ้งเห็ดอยู่ตลาดป่าเนาะกันชิมีก็ะจะขายเห็ดขายยังไปพี่น้องนียเดี๋ยวสิถ่ายบรรยาก,กาศอยู่บ้านให้เบิง่งพอดีว่าไอ้ซุกเพิ่นกำลังไปหับเอฟซี FC เนาะพี่ FC เอฟซีคือจีมาเด็ดพี่อ้อยสิมานอนอยู่บ้าน Mình, đi bừng ăn, nó ừ. äh này, nó đang ra ngoài Mình sẽ dẫn anh về đi ăn thử thêm nấm nấm này Đây là thịt nấm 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 của gì ấy Để anh ấy ăn thử thêm Anh ấy đang chắc mày nhăng kim sung men nhựa phi nọ người ở đây có một đó Chỉ cần bảo chắc cấp nó mày yêu đình vào này tớ hát sẽ ầu nó mày điện nọ sa ui nồi có lằng cửa đây này phi nọ nó Ồ, có vừng nó mày điện nọ này nghĩ yêu bạn nó phi nọ cả bên đi khả năng nông อ๋อหน้าเลยต้นกล้วยอุณชุดหนับแต่หัวหน้าปูหัวหน้ากับปูกเบิดแถวขางกับปูกเบิดเนะาะพอดีซทำสิกินมันอันนี้ก็ขายหนำพี่น้องเลยมีคนเสือขายแล้วเบิง่งเราไม่ได้หนก่อนพี่น้องมีบ่เออมีอยู่และน,น,นี่นอนนี่น้อง ราวังนอเอออยู่พี่มีอยู่พี่น,อน้องเลย๊บเอาผ่ามาตัดแล้วเนาะอู้หลายเวย้ยพี่น้องเห็นปะีย๋ยวเอา,เอานาำใหม่เนี่ยเดียงนองซะแกงแกงเสียบแต่กลับไปหาสื่อแย่หนาอยู่นองคน,นละเรื่าใหายคำซีแกง กินมาพี่น้องเจ้าพันสิ่าตัดหน่อไหมก่อนพี่น้องพอดีพ่อสิเอาไปแกงอยู่นั่นไันน้ำไปแห่คมสีแกงเนาะและ้วกะเก็บมาเพืออันแกงอยู่บ้านน้ำพี่น้องแกงไห้พีเอฟซีทีเพินสิมาเด่นเนาะพอดีไห้ซุเปเพินสือเห็ดเผือกมานั้เพินออกไปปกเสิ ngạm đi đi phi nồng ơi nó mày ừ. Ừ. Hạ, đi ơi Hạ, đi bộ <laughs> bạn, tất cả, con này, mà nó chỉ bị rách Con này mới sáu nòng, không khỏi đẻ rách bên đây vì nòng này, nòng แต่นี่มันกอที่ซองเนาะเอามาเอาอมันไม่มีหน่อหน่อยพี่น้องมีแต่หนอนแงๆอะไรอยจังเงี้ยแต่เลยเอาเลยซะตัดมันเจักหน่อยมันกระปรุงใหม่พี่น้องจะเกิดๆใหม่ตลอดเนาะน้อใหม่เน็กยน้องเขามีซองกอแต่เลยเอามาปลูกแต่เอืขึนป่าเนาะ Ghê, ghê, ghê Hửm? Khuẩn chứa dạng áo cản Ảo, gì đi P'nọc ơi? Mấy đứa nào mày ไล่เดดเลยเนาะปะเดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกก่านึงหรือว่าพอบ่ซ่ําเฮาสิเอาหมากเดไม้ไปนําเดพี่นเอาไปกินกับแกงมมาทุกคนเฮาสิมาเอาหน่อมใหญ่นําเนาะ้ทางอี่ว่าแกงได้คือกัน เพราะว่าเาสิแกงชองหมอเอาไปให้ไรักษาเสียแกงน้ำแล้วป้าไใบแกงให้กินเองนะตอนแรกจะเอาหน่อยใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวหน่อยเดียวก็พอแกงเลยนี่บโมโหอะทำไมเอียงนทำไมกิมซุ่มอ๋ Ừ. nó điêu, pao càng đấy, phe nòng tu nè, nè ngay, đi, thưa quân, má quân

เมีกระโบเห็นกันตื่นมาไปตื่นมาไปเมื่อไหเมื่อไหร่ตลอดเนยนะเราไปเมื่อไรตืนมาบอกฝาคํากันไปเมื่อไหร่มีจุยไปจอยไปใช่ไหมอยู่นะวันนีจอยไปเมื่อไหร่ปีอ่ะคุณได้จอยเมื่อคุณได้จอยเมื่อคุณได้ไปเมื่อไหร่แบบนี้เนี่ยทุกคนนี่ผมดีเฮาได้คองฝาค้องฝาจะ พี่บอมนะครับพี่น้องเถึนฝากมาไอโฟมล่างนะ่ต้องขอบคุณพี่หลายๆเด้อแต่กะค้าต่างกงเจอหาสื่อฝากมาให้เครื่องเงินอันนี้นะาพี่บ้วยเ่าแได้พี่บอมแค่พ่ออเดียวไปกับพี่องเพิ่งแย่งไปสางไปส่งเป็นตุลาให้เป็นตุระให้ยังไปแต่ยังหนวดนะ เพื่อนงานพราะว่าคอมเมนตี่บ่มกูอาไป่กขาหน่อยไปโอ้พี่สายเหรอวะโอ้พี่อันนั้นพี่ก็ที่กินกันแดดจะมาสื่อยังไงแต่คนแม่ไปเห็นไหมทุกคนเอ้ยไม่เลยพี่บบัดนี้เอากระสิเอาเอาไปนองน้ำเอาหน่อยเ่รอเอาไปนองเธอเดียวพอเนาะเเดียวพอบ้านอยู่นี่น้องใหม่ยังเถอด แย่ต <qui en S 2> oh, <laughs> uh, you know, ัวเออน้องน้อไม่เสียงเนาะเพเอิ้นรุ่นแบบน้อยแบบใหญ่สิเก่งรถจากมันคือกันมันบางสิพ่อบ่ทันเ่งเลยออกไม่ใช่ออกบ่ใช่ออบ่เกงเนาะใ่อยู่เนาะอยู่พอนี่นะโอ้พออยู่เาแกงใส่ันสิแกงอยู่โอนึกว่าจะสิแกงอยู่บ้านบ่แม่เนาะเออแกงอยู่บ้านกจะแกง โอ้ตเห็เดี้ยงอยู่นาะเอีมานอเดี่ยเพาะว่าออกบกาเดี่ยงเพาะเฉพาะเองาเาเอาเอาไพักอันน้ย่ายู่ผลมนบโอ้ยมสเลยเียหน้เนี่ยไม่สเลยแ่เนีเนนเก็บเอาถไปเก็บเอายอเนี่ยไปซ้อยู่สิไปตลาดอยู่ตลาดแข่งทางปทุกคน มาทุกคนตอนนี้เ่าได้เ้าใหม่แล้วพี่น้องกับเท่าเนี่ยไปเดี๋ยวเราสิออกไปกระเด็นพีนน้อง Thưa đã thì cao không? Đây một lát, lát nát Để chấp, để Sao Đây nào, nó thứ hè này, này bạn này. ทุกคนตอนนี้เขากำลังขามหน้าเนานะพอดีได้ถอกันยื่หน้าผู้เลี้ยงพี่น้องน้ำมืรอ,อรถนคะันใดบอกรายไหนเอาอารถคันไหนนะได้ได้เมื่อบรรยากาศดีพี่น้องพ้นโบตกเนาะ แต่ใน,นมือซ้ำนี่นะคึบๆเลยแล้วพี่น้องเลยมือนี่พ้น,นโบอตกเปดนหมือนองลัดแดนเยอะเนาะเดี๋ยวเื่อตัวเองพี่นอ้องเลยเอาได้มาเป็นไม้กะเท่าน้าพี่น้องเพื่อสี่จเอาเท่าไปลาบลาบกิน อันน oh nah. ี้เป็นทางเขาไปหน้าเนาะมาเที่ยวเถอ่ยห้องบุคอยเลยท่านพี่น้องบึงนี่บิทหอมตัวนี้กันแน่นะทางอยู่เปลียนเนี่ยบ่อน ทุกคนตอนนี้หลังจากที่เอามาหอดหน่ายเนาะใแฮชีพันจักตัวใหม่ตบหน้าพี่น้องผดบอกบกบอกบกนี่พี่น้องเลยโอ้ว่าสิวานได้สิคมเนาะหน่องใหม่เขาหน่องใหม่ใหญ่ทำไมไงล่ะมาจะเกิดมาต่บัตเออพอดีนี่สามว่าสิไปซื้อเฮ็ดเพื่อแถวอันนั้นบ่มีขายสามพี่น้อง เท right? ่านั้นห่นแขมทังห่นคลองป่านะมีอยังนี่มีแต่เห็ดอันดินเรียกว่าเห็ดหูนู่มีปะจะเห็ดดินกับน้ำไหมเห็ดดินหมดแล้วก็ได้บ่อเอาซะกเดี๋ยวซื้อเห็ดอันนั้นซะเห็ดในอันตลาดมามาทุกคน ตอนนี้บรรยากาศยามแรงฝนตกพี่น้องเลยส่วงแรงมากส่วงแรงมาฝนตกบางแห่งแต่หาก็ยุดองุ่ยานี่พี่น้องพอดีบรรยากาศดีเนาะเย็นบาดนีพี่น้องเลยเมื่อวานฮะก็ตกตอนแรงกูเจอหันไต่เสาก็ตกเลยอ้อนส่อนหนามพี่พี่น้องบังยามญได้ก็อ้อนส่อนเนาะ น้ำนี่คล้ายๆคือกับน้ำฝนเด้อพี่น้องหนามมันออกบ่อเองนี่เนาะสีบ่อมินคือนามบาดาลเลยคือน้ำบาดาลแถวบ้ามาน้อยเห็นมินแค่นี้นี่ยน้ำแบบน้ำฝนเลยสะอาดเฮ้ยพี่น้องทางนั้นกำลังจะแกงกระใหม่นะจะถ่าเบิ่งคลิปได้พี่น้องเลยไอ้ครับ ร้านน้อยไอ้เพิ่งเนี้ร้านน้อยร้นดีิร้านน้อยเจ้าคือร้านน้อยเจ้าร้านน้อยค่อยมันก็คืออยู่แต่ว่ามันกะับบุญเป็นคนในเซฟบุญเป็นร้านน้อยจะไปสูบจะบ้ากับบังคำซีบอ่ะบังคำซีแล้ววาอยู่หันบุญเป็นมึงบอกพาร้านกูไปอ่ะโอ๊ยเจ้าอยียติดแม่คนแบบนี้ฮะพอเทาบอกแน่ไรเงี้ยโกรธประเด็นนั้น อย่าไปได้ก็บักคำสีเย่ไม่าดะไกินมากรุกได้บักอันนี้เจ้าส้มห้อยผู้หลายด้วยเจ้าอย่าไปนะมันอย่าไปได้เหมือนกันไอ้ใจโอ้ยถ่ายแล้วเหรอที่ร้านนี้นี่เลยร้านหน่อยเพ่อนนี่แหละโอ้ยจะไปนงาไปสูบยาบ้าป่นีะลูกอีแป้มลูกอีแป้มบ่นนี้เออใหญ่เป็นบ่าวแล้วนะพ่อฮัมใหญ่แล้วแล้วลุงเออลุงไมาอยู่หึ่งเดี๋ยวไปหนี่งดวงเอ้ ทำบมตายปีนี้ปีหน้าติดเชิงนี่หล่ร้านคอยมันดุมันได้มันดีพุทานสุกวะน่นหม่ป่านนี้ผลหักเปลี่ยนนามเปลี่ยนนามเปล่าโอ้ตมหึงนอนสองสมุกเน้นอยู่กันประมาณนี้สองสี่โอ้โหตัดเอาใหม่ขุดตัดเทบ่เอาตัวแห้งโอเคทุกคนเดี๋ยววันนั้นก็ขอจบคลิปกันนะพี่น้องเนาะ เพาะกันไม่คลิปหนาเพื่อนและพี่น้องไงตอนนี้กะพ่ากะนอนหน้าเป็นหมูไอ้เพิ่งไอ้คอนซีนะพี่น้องแนักกักแขกที่มาเขื่อนเนาะพี่อ้อยเมียนเมียนห้องเมียนยังให้เพิ่อนนอนห้องบารายเองเนาะไปทุกคนเจอกันคลิปหนาบ๊ายบาย